ป้าก็อยากจะให้ประเทศไทยของเราเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะที่เขาอุตส่าห์ทำวัฒนธรรมของเราให้ยืนอยู่นานอย่างนี้รู้สึกแต่ละครอบครัวนี่มีแต่ปัญหาเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องความเป็นอยู่
อยากให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นให้มันเข้ามาเร็วๆอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างนี้ก็ทำมาแย่เลย วิ่งรถมาถึงไม่เท่าไหร่ ได้แต่ค่ากินค่าน้ำมันแค่นั้นเอง
ปีนี้ขอลอยอย่างเดียวเลยค่ะลอยโควิดให้หายไปจากประเทศไทยเลยนะคะหายจากโลกได้ยิ่งดีค่ะ
ที่ผ่านมาต้นปีถึงท้ายปีนี้แบบเราเครียดเรื่องอะไรมาบ้างครับแล้วก็ปัญหาต่างๆของประเทศเราครับ ให้มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมครับผม
ก็อยากจะลอยเรื่องรถติดค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้ว รถติดก็เพิ่มมากขึ้น ก็อยากจะให้ปัญหารถติดนี้น้อยลงมั่งค่ะ
ชีวิตการทำงานหรือใช้ชีวิตประจำวันมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว เราก็อยากจะลอยทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงไปกับกระทง
แนะนำให้ใช้แบบกระทงที่เป็นขนมปังมากกว่ากระทงจากใบตองอะครับมันจะได้ย่อยสลายง่ายครับผม
รับผิดชอบกับสังคมด้วยนะคะ อย่างเช่นการลอยกระทงอย่างนี้ มีการลอยกระทงที่แบบใหม่มากขึ้น อย่างเช่นแบบว่าการลงลอยกระทงแบบดิจิตอลผ่านโทรศัพท์นี้ก็ได้ค่ะ
ให้ห่างๆกันไว้หน่อยก็ดี เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปที่ชุมชนเยอะๆ เราลอยตามบ้านก็ได้คลองเล็กตามบ้านตามอะไรก็ได้
เป็นห่วงนะคะ คือว่าเขามีกฎเกณฑ์ว่าไม่ให้จุดพลุจุดไฟหรืออะไรก็อย่าทำกัน ใช่ไหมคะ คือว่าเวลาลอยก็ให้ระวังกันหน่อย คือว่าเขามีบริเวณเนี่ยอย่างบริเวณหน้าโป๊ะเนี่ยเขาห้ามลงก็ไม่ต้องลง มันจะได้มีความปลอดภัย
ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยครับ และสิ่งเลวร้ายก็ให้ไป มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับผม
ค่ะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะดูแลสุขภาพให้ห่างไกลโควิดกันทุกคนนะคะ
ต่อจากนี้ไปนะลอยกระทงแล้วขอให้สิ่งที่ชั่วร้ายจากประเทศไทยให้ไปให้ไกลแสนไกลนะให้รับแต่สิ่งดีๆยังไงก็มีพระเจ้าแผ่นดิน อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรายังไงก็บารมีของท่านกระจงปกปักรักษาคนไทยให้อยู่รอดปลอดภัยชั่วกาลนาน
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง